ทรงแผ่เมตตา ให้ชาวประชา ชื่นใจ มิ่งขวัญรวมใจ ชาวไทยทั้งพ้อง พ่อแสงเรื่องรอง ผุดพองดังร่มโพใหญ่ พระบารมี เป็นที่เลือกขานนานไกล ข้าบาทภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งองค์จักรี
ขอบคุณนะ
เหนือยิ่งสิ่งใด เหนือดวงใจชาวไทยรักยิ่ง เหมือนเป็นควันนิ่ง พักพิงยามทุกข์ให้มี ชาวไทยแห่นหัว ยิ่งกว่าดวงชีวิต เหมือนใครคิดย่ำยีใต้ฝ่าธุลี ของพลีชีพแท้
และนี่คือนักร้องหนุ่มใหญ่ใจบุญธเนษฐ โตพิกุลครับ
ครับผม
ด้วยผลงานเพลง ล้นเกล้าเผ่าไทย สวัสดีครับคุณธเนษฐโตพิกุลนะฮะ
ขอบคุณครับเสียงตบมือ
วันนี้โอ้โหมาพวงมาลัยรับพวงมาลัยเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะฮะเวลาเรามีเยอะ
ครับ อ่าฮะ
นะเวลามีเยอะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ก็ฝากกันไว้ด้วยพี่
ครับผม
นะถือว่าเป็นศิลปินอีกหนึ่งเบอร์แล้วก็
เขามีเพลงเป็นของตัวเองนะแต่ว่า
ขอบคุณมากครับ
หลักๆแล้วเขาชอบร้องเพลงสายันสัญญา
ที่เป้า
นะเราก็เลยให้เขาร้องเพลงสายันให้ท่านฟังก่อน
ครับ
นะแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะให้ร้องเพลงที่เป็นของเขาเอง
ครับ
ชื่อเพลงว่าร้อยเหตุผล ของคนจะไปแล้วก็นางฟ้ามหาเสน่ห์
ครับ ขอบคุณครับ
ผมรู้นี่ไง
ว่า
เขาส่งดอกไม้ให้แต่เงินไม่ได้เหน็บไว้
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่แหม่ม
ขอบคุณมากครับ
เห็นไหม
ขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยนะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ครับเห็นไหมผมรู้ทันเลยรีบดึง
ครับ
เลยคืนเงินมาให้